นับเอออร่อย อุ้ย นี่มากินข้าวเกรียบรวมสามรสกรอบหรอย อืม ถุงละร้อยถุงละร้อย ได้เยอะอืม ร้อยเดียวอ่ะถุงละร้อย ป๊อด อืม ถุงละร้อยถุงละร้อย ถุงละร้อย โคตรถูกอ่ะ อืม อืม อือหือ กรอบหรอยเลยอ่ะ อืม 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 กรอบอร่อยมาก อือหือ กินสามวันหมดมั้งแล้วเนี่ยห่ออ่ะ ถูกเกิน อืม อืม พ่อค้า นะครับ พ่อหมูสั่งมาเนี่ยเปิดกินนะ กินไปแล้วสองวันนะ เออ ยังกรอบขนาดนี้เลยยังเหลือเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้โห อืม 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 ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ไม่รู้จะอธิบาย ยังไง อือหือ ดูซีรีส์ดูบอล ดูอะไรก็ได้อ่ะต้องมีอันเนี้ย นั่งดูจนจบเลยอ่ะ อือหือ จะหมดไหมเนี่ย ใครเคยซื้ออร่อยไม่อร่อย คอมเมนต์มาเลย อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อหมูคิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าอวย เปิดถุงกินทั้งสองสามวันแล้ว อือ อือหือ ดูข้างล่าง เห็นไหมเหลืองๆอ่ะ กดดู อร่อย กรอบ รับประกันเลย มีฟรีค่าจัดส่งด้วยนะ รอบหน้ากินอะไรดูมาดูกันต่อ กรอบไหลเลยซื้อผมซื้อหลายอย่างเลย ของเขาอร่อยจริงกรอบจริง อืม เวลาของมีคนมา เวลาของมีปัญหา ตอนรับของอะถ่ายวีดีโอให้เขาดู เขาเคลมให้อย่างดีเลยไง อืม อืม เออนับเอออร่อย อืม รอบหน้าจะกินขนมอะไรอีก มาเจอกัน ไปแล้วมีอะไรอร่อยบอกมั่งนะ บ๊ายบาย